จอน นายจะไปไหนน่ะจอน ตรงนั้นมันรังข้าศึกนะน่ะ Sniper. ไม่รู้ตัวอยู่นะ เอาด้วยดิ โอ้จอยมัวแต่เล่น ขอต้อนรับสู่ Call of Duty Mobile ที่มาพร้อมกับ Battle Pass ครั้งใหม่ในธีมยอดกองโจรนักโจรกรรม กับ Battle Pass Heist ที่ได้ขนยุทโธปกรณ์ต่างๆ และไอเทมมากมายมาให้พวกท่านจับจองเป็นเจ้าของกันอีกแล้ว เอาละทุกคน ภารกิจนี้นั้น มีความหมายกับเรามาก และพวกคุณทั้งหลาย จงจำคำผมไว้ให้ดี ให้ตายสิเขาจะพูดคำนั้นแล้วใช่ไหม
เฮ้ยใช่แล้วแหละเขาต้องพูดคำนั้นแน่เลยอะ
Remember no money
ใกล้สิ้นเดือนก็ประมาณนี้แหละครับ
เป็นเจ้าของ Battle Pass Heist ราคาเริ่มต้น 440 CP และ Battle Pass Premium 960 CP เท่านั้น มีของแถมสุด Exclusive มากมายเหมือนเดิมเลยและเชิญพบกับ 4 ยอดนักโจรกรรมที่จะมาเข้าร่วมศึกกับคุณใน Battle Pass ครั้งนี้แป๊บนึงนะฮะ ผมมีข้อสงสัยมากเลย ถามจริงๆจากใจเลยนะ จำเป็นต้องเป็นผมหรือเปล่าเนี่ย นี่เปิดมา skin แรกให้ใส่หัวไอ้โม่งใส่แว่นตาด้วย เห็นอยู่แค่ริมฝีปากเนี่ยใครจะจำได้ไหมเนี่ย เอาใครมาก็ได้ ไม่ต้องเอาผมมาก็ได้ นี่เปิดผมมาข้างในไม่เห็นหน้าเห็นตาอะไรเลย เอามาทำไมเนี่ยโถูผมเสียใจมากๆเลยทำไมพวกคุณทำกับผมแบบนี้วะเนี่ย ผมยูรินะจำผมไม่ได้ทำไมผมว่าใส่หัวโม่งแล้วใครมันจะรู้จักผมไม่ได้โอ้โถตายแล้ว
ไม่รู้ ดู YouTube ดีกว่า
ทำยังไงล่ะเนี่ย
Call of Duty Bravo Part ใหม่ออกดิ
ผมเสียใจกับพวกคุณจริงๆเลย
ไม่ยุ่ง และใน Battle Pass ครั้งนี้ก็มีปืนให้คุณลองหยิบลองจับกันถึง 5 กระบอกเช่นเดิมเลยล่ะฮะ เริ่มกันที่ปืน Fennec Scape Executioner ปืนกลเบาที่มีรูปทรงดุดันแถมยังมีสร้อยหมาป่าคล้องไว้ด้วยแหมเล่นของหรือเปล่าเนี่ย เอ้ยรูดไวรูดไว รูดไวออกไวรูดไวออกไวเอาเด้อ รูดไวรูดไวโอ้ยยังชอบโอ้แต่จะ reload ไวด้วยรูดไว reload ไว ทันใจจริงๆ จะเอ๋พี่ชาย เพิ่งได้นะเนี่ยR4 ช็อกไปซิอ่ะ เอ้าเฮ้ย โอ้โหจังหวะโอ้โหจังหวะดีอะไรขนาดนั้นวะ โอ้พี่ชายแหม่เกือบไปแล้วใช่ฮะยิงเพลินมากเลยล่ะกระบอกเนี้ยมาต่อกันด้วยปืน Man O War Sterling Age ปืน assault รูปทรงล้ำยุคที่เพิ่มความโหดเหี้ยมด้วยคราบเลือดบนด้ามจับและ magazine อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามาได้จังใดนะ
อ๋อ คือวันนั้นฉันเป็นวันมามากนะคะ
หมายความว่าไงอะ โอ้ไม่สาวสไนเดี๋ยวโอ้โหดีนะไม่เห็นก่อนโอ้พี่ชัยเอ้ยพอได้
Enemy in sight.
เอาเดินไปไหน
Get down, sniper.
เอ้ยระยะพึ่งได้
Targets in sight.
เอ้ยจังหวะดี เสียงซ้ายเสียงซ้ายว่าโอ้ระเบิดระเบิดโอ้โหออกมาด้วย
Contact with enemy.
สวัสดีจ้า เดี๋ยว รอเกิดตรงนี้เลยก็ได้นะเนี่ย มาแล้วโอ้เอามาตะเอามา หายหรือยังจ้าโอเค เราน่าจะหาซุ่มรอดักตรงนี้ได้ โอ้ยมาอุด หายหรือยังหายแล้วสินะขอบคุณมาก ตามไปเลยอันเหน ยิงให้หายอมตะเลยเฮ้ยเอ้ย เฮ้ย snipe ลืม reload ไป พี่เลมโบ้โอ้โคตรเท่โอ้พี่แกวิ่งอย่างไว ไปไหนวะนะพี่ จอน นายจะไปไหนน่ะจอนตอนนั้นมันรังข้าศึกนะน่ะ ไม่รู้ตัวอยู่นะ เอาด้วยดิ โอ้จอยมัวแต่เล่นและยังมีปืนกระบอกอื่นๆเช่น sniper Rice Tech AMR Master Plan ที่มีรูปทรงหรูหราหมาเห่าสายซุ่มยิงไม่ควรพลาดเลยล่ะและที่หรูหราไม่แพ้กันก็คือปืน PKM กรูดิตไรออนปืนกลหนักที่ตกแต่งด้วยสถาปัตยกรรมสุดหรูหราแต่ยังคงยิงกราดได้อย่างสนุกสนานยิงคนยิงคู่ต่อสู้ก็ได้ยิงฮอก็ได้นะให้มันร่วงแต่ตอนยิงก็ ระวังหมาลอบกัด และปืนที่รอคุณอยู่ณปลายทาง Battle Pass กับปืน PPSH 41 Pistolet Pro โอ้โหจากรูปทรงเก่านี้นายมาไกลมากๆเลยนะเนี่ยแถมเรายังมีของเล่นใหม่อย่าง Storm Ball ที่ช่วยบดบังทัศนวิสัยศัตรูและยับยั้งการฟื้นพลังของศัตรูเมื่ออยู่ในเขตหมอกควันด้วยนะ ยืนทำอะไรล่ะครับพี่เอ้ยยืนให้ยิงเฉยขอบคุณมากได้คิว ใครตดวะเนี่ยเอาละชักของเล่นใหม่มา วางตรงนี้แล้วกัน ใครอยู่ในนั้นไหมชอบแคมป์กันตรงนั้นนะ โอ้หมาล่าหมาล่าหมาล่าเออ เดี๋ยวเอาหมาล่ายังไม่ตาย เผาหมาล่า เฮ้ยเธอยังไม่ตาย เออ อ้อมอ้อมอ้อมจ้าเอ๋ เดินลัดเลยหมาล่าก็ชอบแคมป์ตรงนั้นจังเลย อ๋อสี่ชอบไปหามันลูกไปไหน มาล่าจ๋า มัวแต่เล่นอีกแล้ว หายไปไหนกันหมด โอ้โหขอบคุณที่ซื้อ Battle Pass เดือนที่แล้วนะครับ สวัสดีทหาร เฮ้ย เธอนี่เองหาตัวจับยากเหลือเกิน ไปลูกพ่อ สักคนนะลูก เออนั่นแหละคิวแล้วโดนจ๋าไป ล่าสักคนนี่ โอ้แม่ snipe แม่เดี๋ยว reload แป๊บเดี๋ยวโอ้โหแม่ปีศาจแม่ปีศาจแม่ปีโอ้ เฮ้ย ผู้รอดและในช่วงนี้ก็มีโหมดพิเศษให้คุณเล่นด้วยนะนั่นคือโหมด Heist ซึ่งเป็นโหมดที่คุณและทีมของคุณนั้นต้องเปิดตู้เซฟและทำแต้มให้ได้10แต้มก่อนทีมตรงข้ามจะทำสำเร็จตอนแรกผมกะจะเอาปืน Battle Pass มาขายในโหมดนี้แหละครับแต่ว่า โหมดนี้คุณต้องซื้อปืนเองและไม่ใช่แค่ปืน perk ทักษะโอเปอเรเตอร์และยุทโธปกรณ์ต่างๆคุณต้องฟาร์มเงินซื้อด้วยนะฟาร์มได้โดยการกำจัดศัตรูเปิดตู้เซฟและได้รับเป็นระยะระยะหลังจากการเกิดของตู้เซฟด้วยแต่ตอนไปเปิดก็ระวังนิดนึงแล้วกันเพราะว่า มันทับเราตายได้อีกแล้วล่ะ ฮันนี่ฉันได้กลิ่นคนซุ่ม แม่เอา ไปไหนล่ะพี่ชาย นั่นมันกล่องของผมแม่ไม่ได้เลยเราเนี่ย <laughs> สาวนินจาสาวนินจาเอาพี่โก๊ตพี่โก๊ตพี่ไปไหนล่ะพี่ไปไหนพี่เอานี่เราอยู่นี่ไม่สาวนินจา payback payback เลย เอาละจริง โอ้น้าผีน้าผีโอ้โหจะวิ่งมาจ้วงพี่โก๊ตว่าไงล่ะจ๊ะ ผมว่า เรามาซุ่มตรงนี้ดีกว่านะ รอกล่องเกิด เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มีตัวตนมันอ่ะ เฮ้ย วิ่งฉิวเฮ้ย เอาใครมาพูดโอ้โหเกือบเฮ้ยนะผี โอเคเพื่อนเปิดไปเลยเยี่ยมมานี่ดิมานี่สิโอ้โห ลูกซองเต็มอกโอ้โหดีไม่ตายเอาละ แม่นี่อ๋อกระสุนจะหมดขออนุญาตช้อปปิ้งแป๊บนะครับ เอา PKM เลยละกัน โอ้โหเนี่ยโอ้โหเกือบไป หายพี่สาวเอ๋ยไม่สนใจเราเลยเนี่ยแม่ไม่เคยแค่อ๋อน้าผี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 วิ่งไว ไวเหลือเกินนะเราเนี่ยโอ้พี่โก๊ตพี่โก๊ตพี่โก๊ตโอ้โหจับเป้าไหม <laughs> เป้าบาน เอาละกล่องนี้พี่หรือผมจะเป็นคนเก็บแล้วเนี่ยฮะ โอเค ไว้เป็นหน้าที่ผมเองนอนเก็บแป๊บ เฮ้ยกล่องนั้นจะมีคนเก็บไปขัดขวางดิไปขัด เก็บไม่มีสิทธิ์ไม่มีสิทธิ์เอาแม่นินจาแม่นินโอ้นิวเคลียร์มาเลย เตรียมตัวสนุกได้เลย เตรียมดูการจบที่สวยงามที่สุดดีเก็บไปเลยเพื่อน รับรองว่าพูดจะจบเท่ๆหน่อยก็ไม่ได้ใช่ไหมเนี่ย โอเค อย่างน้อยก็ชนะบ้าง จะได้เอาไปอวดพ่ออวดแม่ได้เฮ้ยแม่หนูชนะแล้วโอ้น่าถุงยางมีคุณภาพ และนอกจากนั้นในโหมด Battle Royale ก็ยังมีอัปเดตใหม่กับเมืองลอยฟ้าแอตลาสในแผนที่ Blackout และในที่แห่งนี้นั้นปืนเป็นสิ่งต้องห้ามปาได้แต่หิมะ แถมใต้เมืองแห่งนี้ยังมีของให้คุณเล่นมากมายเลยละอย่างเช่นลานสกีตกแต่งตุ๊กตาหิมะ และก็มีเกมตู้อาร์เคดสุดท้าทายด้วยล่ะแต่อย่าเล่นเพลินเกินไปเดี๋ยววงบีบตายคาตู้เกมนี้อนาถเลยนะและนอกจากนั้นก็ยังมีแผนที่ใหม่ๆยอดทหารคนอื่นๆที่จะทยอยเข้ามาให้คุณได้สัมผัสติดตามชมกันได้เลยเอาล่ะทุกคนเตรียมพร้อมจดจำแผนที่และส่วนต่างๆของบ้านให้ดี แล้วตามผมมา ไปไปไปเราจะรวยกันแล้วเราจะรวยกันแล้วไปบุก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 ทำตามแผนทำตามแผน
นะครับลุยกันเลยค่ะ ไปกันเลย เราไปรวยกันเถอะนะ เอ้ย วันนี้สายบอกว่าจะมีแก๊งโจรมาจารกรรมที่บ้านนี่แล้วไงทำไมมันเงียบขนาดนี้เนี่ย มันแปลกๆก็ไปดูแป๊บ เงียบจัดๆเลย ไปไหนกันหมดเนี่ย ฮัลโหล มีใครมาปล้นไหม หรือว่า มันจะไปกันผิดบ้านวะ เอามาทำไมเนี่ยโถผมเสียใจมากๆเลยทำไมพวกคุณทำกับผมแบบนี้วะเนี่ยผมยูรินะจำผมไม่ได้ทำไมผมว่าใส่หัวโม่งแล้วใครมันจะรู้จักผมไม่ได้โอ้โถตายแล้วผมจะทำยังไงล่ะเนี่ย
ใจเย็นนะครับ
<laughs> ผมละเสีย